คำเตือน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี ไม่ควรรับชม เป็นแค่แนวทางการเล่น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ โจ๊ะโจ๊ะ
กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะพามาเล่นเกม Egypt Book นะครับของค่าย pg นะครับ วันนี้ จะพามาซื้อฟรีสปินกันหน่อย ไม่เคยซื้อเลยตั้งแต่เล่นมา เอาไปสัก เอาจบๆไปเลยพันห้าแล้วกัน ซื้อไปเลย เกลือไม่เกลือเดี๋ยวมาดูกัน มา การเลือกโบนัสเนาะรอสามสิบวิ มีตั้งแต่สิบห้า สิบห้า แล้วก็ตัวเลือกเราเอาสิบห้าดีกว่าลุ้นไปสิบห้าที ไป เดี๋ยวไปดูกัน อื้อหือ
Surprise, motherfucker.
เงียบจัด เกลือไหมเนี่ย พันหน้ากู โหดีนะเลือกมาสิบห้า เอาละ มา แม่ อย่าเกลือนะลูก ครั้งแรกที่ซื้อฟรีสปินมันนะ โอ้โห
Oh shit.
มึงจะไม่เข้าเลยเหรอเนี่ย ห้ารอบสุดท้าย โอ้โห มันต้องเข้าแล้วแหละ ดอกนี้ กูจะเกลือไม่ได้นะ ครั้งแรกของกู คูณเจ็ด แปด แม่ ดอกนี้ ยังไง โอ้โห กู กูได้ทุนกูแล้ว กำไรมาแล้ว ยัง ยังไม่หยุด แม่ ดอกนี้ได้เต็มเต็ม เกือบเกลือแล้ว ไอ้เหี้ยสิบห้าที มาทีเดียว คุ้ม ไป ไปดูกัน จะเข้าอีกไหม ถ้าสนใจอยากเล่นเกมแบบผมนะครับ อย่าลืม แอดไลน์ แอท บี วี จี หกห้าหก นะครับ มามาดูกันอีกสองตาสุดท้ายว่าจะบวกอีกแค่ไหนนะครับ มา อ่า เข้าอีกแล้ว ขอตาสุดท้ายจะเข้าไม่เข้า ไม่เข้า สำหรับคลิปวันนี้ก็บวกไปเช่นเคยนะครับ กับการซื้อฟรีสปินครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวีดัสสวัสดีครับผม